ผมบอกเลยก็ได้ครับ ก็คือนมหมักเนี่ยแหละครับ แต่เป็น สวัสดีครับ อยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองนะครับผม วันนี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับ วิธีทำให้ฝรั่งผิวสวยเนาะเคล็ดลับวิธีทำให้ฝรั่งผิวสวยในแบบไร่คำกวีนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใครเนาะ เดี๋ยว ก่อนพาไปดูวิธีทำเจ้านี่นะครับ นี่ครับคือเคล็ดลับในการทำให้ฝรั่งของสวนเราผิวสวย เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูวิธีทำเดี๋ยวผมพาดูลูกฝรั่งที่สวนของผมก่อนนะว่าผิวจะสวย จริงอย่างที่ผม โม้ไว้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับผม เดี๋ยวผมให้ดูลูกก่อนเนาะก่อนไปดูวิธีทำ นะครับ นี่คือฝรั่งสวนผมเอง เดี๋ยวผมตัดไปถ่ายให้ดูชัดๆอีกที นี่ครับ นี่อยู่ในถุงยังผิวยังสวยขนาดนี้เลย ก็เดี๋ยวผมตัดไปให้ดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำน้ำหมักที่ทำให้ผิวฝรั่งที่ไร่เราสวยขนาดนี้กัน ผมเดี๋ยวเรามาดูผิวฝรั่งที่เราตัดกันมาเนาะ นะครับ20 บาท นี่ก็มีรอยบ้างเพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์เนาะ แล้วก็ธรรมชาติเลย ผิวมัน แล้วกรอบ นี่เราตัดช่วงบ่ายไปจริงๆต้องตัดช่วงเช้า นะครับ เป็นไง มันเงาเลย ผมบอกเลยก็ได้ครับ ก็คือนมหมักเนี่ยแหละครับ แต่เป็น นมหมักสูตรของเราเองเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างที่ ใช้เป็นนมหมักในการทำให้ผิวฝรั่งเราสวยขนาดนี้ ครับผม เห็นแล้วมันเคี้ยวเดี๋ยวผมกินให้ดูสักลูกเลย ของเดียง แต่ตัดตอนบ่ายนะมัน ร้อน ดูฝรั่งร้อนจีเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำน้ำหมักที่ทำให้ฝรั่งสีสวยกันดีกว่า ก็อันดับแรกก็คือ นี่ครับ นมโรงเรียน ผมใช้นมโรงเรียน4กล่องเนาะ เดี๋ยวผมบอกอัตราส่วนในการเอาไปใช้อีกทีหนึ่งแต่อันนี้ดูส่วนผสมก่อนนมโรงเรียน4กล่อง แล้วก็ของสำคัญเลยครับอันนี้ ลูกแป้ง ที่เขาไว้ทำข้าวหมากครับ อันนี้ใช้1ลูก แต่ถ้าใครหาซื้อลูกแป้งไม่ได้ใช้น้ำข้าวหมากก็ได้นะครับ ข้าวหมากที่เขาซื้อที่เราซื้อมากินเนี่ยเราก็ตักเอาเฉพาะน้ำมาสัก ช้อนโต๊ะหนึ่งมาผสมกับนมก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวจริงๆใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะพอดี ของน้องสาวผมมีอันนี้อยู่ก็เลยใช้ดัตมิลนี่แหละไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกันหมดเพราะว่าเราจะเอาจุลินทรีย์จากนมเปรี้ยว อย่างเดียวครับจะเป็น ยาคูก็ได้ครับยาคูก็ดีอันนั้นมีแลคโตบาซิลลัสเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกัน อันดับแรกก็ขวดโหลผมจะ เทนมไปก่อน เราจะใช้นมทั้งหมด4กล่องต่อ ลูกแป้ง1ลูกจริงๆถ้าเรามีนมไม่ถึงก็ครึ่งลูกก็ได้ครับ ก็ใส่ไปกล่องหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ละลาย ลูกแป้งก่อนครับลูกแป้งเข้ามาเนาะแล้วก็บี้ใส่ลงไป แล้วก็บี้ใส่ไป แล้วคนให้เข้ากันเนาะ เย่ พอคนเข้ากันแล้วก็เติมทั้งหมดลงไป อีก3กล่อง ก็เราก็จะคนลูกแป้งให้เข้ากับนมเนาะ
เราก็ยังอร่อยฝรั่งอยู่
เราก็ยังกินอยู่เลย <laughs> ตายไปกินไปครับ แล้วก็ตามด้วยนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวเนี่ย ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับเพราะเราต้องการจุลินทรีย์จากนมเปรี้ยว ก็ไม่ต้องเยอะครับจริงๆใส่แค่ครึ่งเดียวก็ได้เราจะเดี๋ยวจุลินทรีย์เขาจะไปขยายตัวในนมอีกทีหนึ่ง ก็ถ้ามี ยาคูก็1ขวดยาคูก็ได้ครับ นี่ผมมีกล่องเล็กนมเปรี้ยวกล่องเล็กก็พอดี ผมก็เติมไปเลย หมดกล่องเลยแล้วกันเพราะว่าก็ไม่ได้กินเลย ก็คนให้เข้ากัน แล้ว ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือนี่ครับ เดี๋ยว ซีอิ๊วดำทำไมต้องใส่ซีอิ๊วดำครับ ซีอิ๊วดำเนี่ยจะเป็นตัวพรางแสง แล้วก็มี ในซีอิ๊วดำเนี่ยมันจะมีความหวานของน้ำตาลอยู่ด้วยก็จะเป็น อาหารของจุลินทรีย์ แล้วก็เราจะอาศัย เราก็จะอาศัยสีของซีอิ๊วดำเนี่ยพรางแสงไม่ให้จุลินทรีย์เขาโดนแสงโดยตรงเราก็ใส่ซีอิ๊วดำไป1ช้อนโต๊ะ ก็เรียบร้อยแล้วครับส่วนผสมก็ตามนี้เนาะแต่ทีนี้เราต้องปิดฝาไว้7วัน หลังจาก7วันก็จะใช้ได้ แต่ระหว่างเนี้ยเราปิดฝาไปแล้วเนี่ยเราต้องคอยเปิดฝาออกทุกวันเพื่อระบายแก๊สออกเพราะว่าตัวจุลินทรีย์เขาเนี่ยเวลาเจอจุลินทรีย์เดินแล้วเนี่ยเขาจะคายออกซิเจนออกมาแล้วมันทำให้กระป๋องเราเนี่ยระเบิดได้ นะครับ วิธีใช้อัตราส่วนก็คือ ที่ผมใช้อยู่นะอย่าใช้เยอะนะครับอันนี้บอกเลยถ้าแม่ผมครั้งนี้แล้วผมไม่ได้บอกว่าใช้ปริมาณเท่าไหร่แม่ผมจัดเต็มเลยอยากให้ฝรั่งสวยจัด ซัด หลายช้อนเลยครับ1ฟอกกี้อย่างเงี้ยใช้แค่ครึ่งช้อนโต๊ะครับหรือ1ช้อนชา พอครับ แล้วก็วิธีใช้ก็เดี๋ยวผมทำเป็นคลิปเนาะเดี๋ยวมันยาวไปก็วิธีใช้ก็ผสมน้ำ1ฟอกกี้อย่างเงี้ยใช้แค่ ครึ่งช้อนโต๊ะหรือ1ช้อนชา ก็ผสมน้ำเนี่ยให้เต็ม ก็เราจะฉีดพ่นก่อนห่อฝรั่งก็คือมันมีคลิปห่อฝรั่งอยู่เดี๋ยวผมใส่คลิปห่อฝรั่งไว้ให้ ก็ก่อนเราทำความสะอาดลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ นมหมักตัวเนี้ยผสมน้ำแล้วก็ฉีดไปหลังจากที่เราทำความสะอาดลูกเขาแล้วก็ฉีดไปที่ผลเลยครับแล้วก็ห่อ แค่นี้เองครับก็จะทำให้ฝรั่งเรากรอบ รสชาติดีเพราะว่าในนมหมักเนี่ย ตัวจุลินทรีย์ที่อยู่ในนมเปรี้ยวเนี่ยเขาจะไป ย่อยโปรตีนที่อยู่ในนมทำให้เกิด อะมิโนหลายตัวมากที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะเนาะแล้วประเด็นสำคัญที่ได้จากตัวนมหมักเนี่ยที่ทำให้ผิวสวยก็คือแคลเซียมโบรอนซึ่งทำให้ช่วยขยายผลด้วยแล้วก็ทำให้ผลฝรั่งเราเนี่ยมีความกรอบ แล้วก็ผิวสวยเงางามแบบนี้ครับ เห็นไหมครับเงาแวบเลย ก็จะทำให้ฝรั่งเรากรอบมาก นะครับเคล็ดลับของไร่คำกวี ครับผมเดี๋ยวว่างผม ไปถ่ายตอนห่อให้ดูอีกทีเนาะตอนฉีดพ่นทางใบอีกทีก็ประมาณนี้ครับไม่ยากครับทิ้งไว้7วันเนาะจริงๆเอาไปใช้เลยมันก็จะแรงมาหน่อยถ้าใช้เลยต้องใช้หน่อยเดียวใช้แค่ครึ่งช้อนชาครับเพราะว่าระหว่างเนี้ยถึงวันที่7เนี่ยเขาจะย่อยตัวนมอยู่แล้วมันทำให้เป็นกรด ใช้เยอะไปมันทำให้ผิวฝรั่งไหม้ได้ รอบที่แล้วเนี่ยแม่ผมใส่เยอะเนี่ยผิวฝรั่งไหม้ครับแต่ไหม้ถึงจะไหม้ก็จริงอะแต่ลูกผลฝรั่งเขาเนี่ยกรอบมาก ก็ลองดูครับอันนี้เป็นสูตรที่เราใช้อยู่ฝรั่งที่สวนเรานี่ก็ไม่พอขายครับตอนนี้ คนจองเยอะแยะไปหมดไม่ ทำไม่ทันจริงๆครับ ก็เลยเอาเคล็ดลับมาบอกกันครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปดีๆก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ